สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมารีวิวม้านั่ง COMBO รุ่น V2 ตรงนี้เอง ตัวนี้นะครับถูกออกแบบมาอย่างสวยงาม ตัวสีนะครับถูกพ่นเคลือบมาอย่างดี แข็งแรงทนทาน สามารถรับน้ำหนักผู้เล่นได้สูงสุดถึง 150 กิโลเลย และที่พิเศษไปกว่านั้นนะครับ มาพร้อม rack วางบาร์เบลอย่างดี สามารถปรับระดับนะครับได้ถึง 4 ระดับ วิธีปรับก็ง่ายๆเลยนะครับ แค่คุณถอดสลักตัวนี้ออกมา แล้วก็ใส่เข้าไป แต่ย้ำนะครับให้ใส่สองข้างเท่ากันนะครับ แล้วคุณก็สามารถวางบาร์เบลแบบนี้ได้เลย ในส่วนต่อไปนะครับ เราจะมาดูที่เบาะกันนะครับ เบาะหนานุ่มมากๆเลยนะครับทำให้คุณเนี่ยไม่รู้สึกเจ็บหลังนะครับ เวลาเล่น และที่สำคัญเบาะตัวนี้นะครับยังสามารถปรับระดับได้อีกด้วยทำให้คุณเนี่ยเล่นได้หลากหลาย สามารถปรับระดับได้ถึง 4 ระดับด้วยกัน คุณปรับระดับได้ง่ายๆเลยนะครับ แค่คุณถอดสลักตัวนี้ออกมานะครับ แล้วก็ใส่กลับเข้าไป เท่านี้นะครับ คุณก็สามารถปรับระดับเบาะได้แล้ว ในส่วนด้านหน้านะครับยังมาพร้อมกับที่เล่นขาโดยเฉพาะเลยนะครับ สามารถโหลดแผ่นน้ำหนักได้ตามใจชอบเลยนะครับ ผมจะสาธิตวิธีการเล่นให้ดูเลยนะครับ คุณก็แค่นั่งงี้นะครับ โอเค แล้วก็สอดขาเข้าไปนะครับ จับด้านล่างเลย ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเลยครับ 1 2 3 4 5 ต่อไปตัวนี้เป็นที่เล่นแขนโดยเฉพาะเลยนะครับ มาพร้อมกับฟองน้ำที่หนาและนุ่มมากๆ เล่นยังไง เดี๋ยวเรามาติดตามกันเลยครับ อย่างนี้เลย จับอย่างนี้นะครับ โอเค และทั้งหมดนี้นะครับก็คือฟังก์ชันทั้งหมดของม้านั่ง COMBO รุ่น V2 นะครับ ถ้าใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่เพจหมามีกล้ามเลยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย